คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ เวลาคุณที่เล่นปืน main AR เนี่ย เวลาคุณโดนชาร์จเนี่ย คุณจะยิงสู้เพราะปืน SMG ไม่ได้ เพราะปืน AR มีอัตราลั่นที่ช้าบางกระบอก วันนี้ต้นซ่าขอเสนอปืน AS VAL เองนะผมเป็นปืนที่มีอัตราลั่นไวพอๆกับปืน SMG บางกระบอกเลยนะครับผม เป็นปืนที่คุณไม่ต้องกลัวเวลาโดน SMG ชาร์จเพราะเราสามารถเอาปืน AS VAL เนี่ยยิง SMG สวนไปได้ทุกคนก็อยากรู้หรือยังว่าปืนมันดีสักแค่ไหนเชียว ก็อยากรู้แล้วก็ไปกัน ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ก็กลับมากับผมเหมือนเดิมต้นซานเองนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นปืน AS VAL นั่นเองนะครับผมหรือปืน AS VAL นั่นเองนะครับ เป็นปืนที่ช่วงนี้แบบ ก็ยังมีคนจับอยู่นะครับผมเป็นปืนที่ เป็นแบบ ใครก็จับกันในระยะใกล้นะครับผมเป็นปืนที่เล่นใกล้ค่อนข้างดีเป็นปืน AR ด้วยนะทุกคนไม่ใช่ปืน SMG นะเป็นปืนใกล้ที่ยิงดีมากอะทุกคนเผลอๆยิงดีกว่า SMG บางกระบอกอีกทุกคน ก็อยากรู้ของแต่งปืน AS VAL หรือยังทุกคน ถ้าอยากรู้แล้วก็กดไลค์ผมก่อนนะครับ ถ้ากดแล้วก็โทรมา ตอนนี้ช่องผมมีการเปิดสมัครสมาชิกนะครับผม ก็ใครที่อยากมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆก็สมัครสมาชิกเพียง 35 บาทต่อเดือนนะครับผม ก็ถ้าใครอยู่กับผมไปนานๆก็สติกเกอร์ที่อยู่หลังชื่อก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าหล่อเท่ แล้วก็พอสมัครสมาชิกปุ๊บก็จะได้สติกเกอร์ 4 ตัวแบบฟรีๆไปเลยนะครับผม แล้วก็ ผมอาจจะไปแบก rank ตอนนอก stream บ้างนะครับผม แล้วก็อาจจะมีกลุ่ม Discord กลุ่ม Messenger ทักคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้ ก็ มาสมัครกันเยอะๆนะครับผมมาเป็นครอบครัวต้นซ่ากัน ก็มาดูหน้า loadout ของเรากันเลยนะครับผมเน่เลย skin AS VAL ผมเน่อันแรกผมใช้เป็นตัว MIP 200 mm นะครับผมเป็นตัวอันที่ยาวที่สุดนะทุกคนอ่ะ เป็นอันที่ยาวที่สุดเลยว่ายิงระยะไกลนะครับผมต่อไปคือตัวนี้ผมตัว OWC Ranger Stock นะผม Ranger คืออะไรวะ Ranger Stock นะผมก็มันจะมี 2 อันคล้ายๆกันนะทุกคนอ่ะแต่อันนี้มันดีกว่านะทุกคนนี่ไอตัวที่ผมใส่อยู่ตอนเนี้ย ต่อไปคือตัว OWC Laser Tactical นะครับผม อันนี้สำคัญมากทุกกระบอกเลย ต่อไปคือตัว Mac B นะผมมันจะเพิ่มกระสุนมาทั้งหมด3ทั้งหมด 10 นัดนะผม จากตอนแรกเรามี 35 นัดใช่ไหมทุกคน ถ้าเราไม่ใส่ตัวแม็กเนี่ยได้เหลือ 25 นัดก็คือน้อยมากทุกคน น้อยจริงๆนะ แล้วก็อันนี้คือกระสุนปืนที่ยิงแบบ คล้ายๆปืน SKS นะผม ก็คือยิงทีละนัด แต่ damage รุนแรงนะครับผม ต่อไปคือ grip เพิ่มความแม่นยำนะครับผม ปืนกระบอกนี้สำคัญสำหรับ grip เพิ่มความแม่นยำมากเวลาเรายิงระยะไกลนะครับผม หรือถ้าใครแบบ ใส่ตัว red dot ก็ได้นะผมแต่เอาตัว grip เนี่ย grip นี่ออกก็ได้ใส่เป็นตัว red dot แทนก็ได้นะครับผมก็นี่คือ stat ที่บวกขึ้นมานะครับความแม่นยำเพิ่มขึ้นระยะ damage เพิ่มขึ้นความไวกระสุนเพิ่มขึ้น ตัวกระตุกลดลงนะครับแล้วก็แรงดีดแนวนอนลดลงนะครับผมก็ถือว่าคุ้มง่ายอยู่นะทุกคน หมายถึงของแต่งชิ้นนี้นะ ก็ถือว่าคุ้มง่ายอยู่นะ แต่ถ้าเราไม่แต่งอะไรเลยบอกเลยว่าปืนนี้ เจ้าเข้าทุกคนดีดอ่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปดู gameplay ของผมกันเลยดีกว่านะทุกคนก็ไปกัน เราเข้าในเกมแล้วนะครับผมก็ได้เป็นโหมดดอมเอ้ย hardpoint ด่านสลัมดอมมี่จากไหนวะเฮ้ย <laughs> ด่าน hardpoint เอ้ยโหมด hardpoint ด่านสลัมนะครับผม สลับกันหมดแล้วมาปืน AS VAL นี่เลย ก็สำหรับผมนะปืนก็ไม่ได้ถือว่าซูมช้านะ ไปไปไป วิ่งวิ่งเดี๋ยวขอดูความพลิ้วของปืนหน่อยอันนี้ผมไม่ได้ใส่ perk lightweight มาก็ถือว่าพลิ้วนะทุกคน ตายหนึ่ง ตายสอง อุ้ยแป๊บนึงกระสุนปืนหมดเร็วไปนิดนึงนะทุกคน รู้แต่ปืนมันแบบลั่นไวนะแต่ความรู้สึกผมรู้สึก มันสั่นกว่าเมื่อก่อนหรือเปล่าอ่ะ ใช่ความรู้สึกผมมันเหมือนมันสั่นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยอ่ะทุกคน สั่นนะไม่ใช่ดีดนะมันสั่นอ่ะมันค่อนข้างสั่นนะครับผม นี่ แต่ปืนก็ยังลั่นไวและแรงเหมือนเดิมครับแต่ยิงไกลกระบอกนี้น่าจะยิงยากนะทุกคนเพราะปืนมันค่อนข้างสั่นนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมยิงให้ดู ดูดิทุกคน ยิงค่อนข้างยากนะผมระยะใกล้เอ้ยระยะไกลแต่ระยะใกล้เนี่ยบอกเลยว่ากินขาดอ่ะ เพราะปืนค่อนข้างแรงแล้วอัตราลั่นไวด้วยนะทุกคน มันคล้ายๆกับ Fennec อะทุกคนคิดสภาพคล้ายๆกับ Fennec อะก็คือมีอัตราลั่นที่ค่อนข้างสูง damage ก็พอยิงตายได้นะผมแล้วก็เรื่องแรงดีดเนี่ยทุกคนก็อย่างที่ผมเคยบอกว่าปืนที่มันแบบลั่นไวๆพวกนี้มันจะแบบดีดหน่อยอะทุกคน ดู ส่วนปืนที่มันแรงๆมันก็อาจจะลั่นช้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนความรู้สึกผมนะเดี๋ยวผมยิงไกลดู โอ้โหยิงยากยิงยากยิงไกลยากนะทุกคน ถ้าใครอันนี้ขนาดผมเล่นแบบ gyro แล้วทุกคน ยังดีดขนาดเนี้ยมันอ้าวกระสุนหมดมันยังสั่นขนาดเนี้ย ทุกคนคิดดูเอาเองแต่ถ้าอยากให้มันดิ้งกว่านี้ก็ใส่เป็นตัว grip มาก็ได้นะน่าจะช่วยกันได้อยู่เรื่องสั่นเนี่ย ฟืบ ไม่พอไม่ใช่นั่นแทงน้ำ ตายหนึ่ง ไปอยู่แล้วอยู่ทำไมล่ะครับ อยู่ก็ตายอ่ะช็อตไม่แก ตายหนึ่งตายสอง ตายสามกระสุนหมดแป๊บนึง โอ้โหมันมาเกินหลังผมตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้งงกันดิอ่ะ งงเฉย ไม่พอ แต่ปืนมันพิ้วนะทุกคนปืนมันพิ้ว ปืนเป็นปืนที่พิ้วมากยังเป็นแบบปืนที่เล่นดีในระยะใกล้อะทุกคน
Enemy contact.
เนี่ยไกลก็คุมได้นะไกลก็คุมได้แต่คุมยากนิดนึงนะครับผม อู้จะตายว่ะไปดีกว่า ผมเกือบตาย เอาเปลี่ยนจุด ไป
Targets in sight.
ฟื้บ มาดิ อุ้ยเขาเกิดหลังตายอุ้ยปืนใกล้ถ้าระยะใกล้เล่นดีเลยนะทุกคนแต่ไกลเราต้องแบบคุมมันนิดนึงอ่ะทุกคน คือใกล้เนี่ยเราแบบ เผลอไปแตกอ่ะทุกคนคล้ายๆกับเฟนเนตเลยแต่แค่ลั่นช้าเฟนเนตนิดหน่อยนะครับผม แต่เรื่อง damage เนี่ยรู้สึกว่าแรงกว่าเฟนเนตนะครับ นี่ ยิงได้ชิวๆอ่ะทุกคน นี่ หลังเข้าเนี่ยปืนที่พิวมากเลยนะผม ใครบอกว่าเป็นปืน SMG ยังเชื่อทุกคนปืนอย่างพิวอ่ะ ไป บอกว่าเป็นปืน SMG ยังเชื่อทุกคนปืนพิวเกิน เอาดิแป๊บนึง reload แป๊บ เขาอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหไม่เห็นตัว โอ้ย เมื่อกี้ตรงนี้ เต็มหัวเต็มหัวไป เต็มเม็ดเต็มหน่วย เอาดิ เมื่อกี้ เสียงปืนแถวนี้
Enemy contact.
ไหนวะ อันนั้นมี contact อยู่ไหนอะ เนี่ย
Contact with enemy.
บอกว่าเป็นปืน SMG ยังเชื่อ เอาเด้อู้หลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าเหรอเจอ drop shot ไป โหปืนแบบปึ๊บ ยังกับเล่นปืน SMG อยู่ทุกคนตอนนี้ แบบมันมาแบบเหมือน SMG เป๊ะแค่อาจจะยิงไกลได้ดีกว่านะผมเรื่องระยะ damage อะไรพวกนี้น่าจะดีกว่า แต่ทุกอย่างนี่คล้ายๆ SMG เลยทุกคนทั้งต้องแบบยิงใกล้ดี damage ค่อนข้างรุนแรงนะผมอัตราลั่นไวอีก เคลื่อนที่ไวอีกโอ้โห ไปเปลี่ยนสาย SMG แบดวะ <laughs> เอาแป๊บนึง reload ก่อนไม่ได้หรือไงโอ้ มันไม่ให้ผม reload อะเมื่อกี้ แล้วก็ข้อเสียอย่างนึงนะผมอันนี้กระสุนมันแบบ เหลือมันมีอยู่ทั้งหมด35นัดก็ถ้าสำหรับปืนลั่นไวนะทุกคนมันถือว่าน้อยนะเพราะกระสุนแบบ35วัดแล้วเราแบบ ลั่นไวอีกก็กระสุนหมดไวเลยนะทุกคนอันนี้จริงๆนะ ข้อเสียเลยคือกระสุนหมดไวไปนิดนึงนะครับผม แต่น่าจะลูดได้หลายตัวอยู่นะ
Targets in sight.
ตายหนึ่ง
Tango down. Enemy contact.
เอ้ยไม่โดนเลย
Contact with enemy.
แป๊บใจเย็น
Enemy contact.
เฮ้ยมันหลบอยู่หลังนั้นนะ มันไม่ออกเบาเฮ้ย ตายกว่าจะออกอุ้ย ตกใจมีคนเอามีดฟันเมื่อกี้ตาย โอ้กระสุนปืนหมดโอ้โหต้องมอบอะทุกคนกระสุนหมดไวมาก กระสุนแบบหมดไวโคตรเลยทุกคน แต่เพราะปืนมันเป็นปืนที่อัตราลั่นไวเลยแหละ มันก็ถ้าแลกได้ไหมก็กระสุนมีทั้งหมด ในตัวปืนก็มีทั้งหมด175นัดก็ถือว่า ไม่มากไม่น้อยนะผมแต่ถ้าดูแบบ เป็นแบบถ้าสมมติเราดูเป็นแบบ สาย AR ก็ถือว่าน้อยอยู่นะครับผม175นัดเนี่ย ปกติปืนอื่นนี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ไป
Target's in sight.
เฮ้ยแป๊บหนึ่งฟืบ
Enemy contact.
ไม่ตายสวยเพื่อน โดนเมื่อกี้มันหลบไปก่อน ตายหนึ่ง ตายสอง สวยกระสุนผมหมดก่อน นี่ขนาดมี35นัดเนี่ยยังหมดไวเลย
Tango down.
แต่ปืนแรงแรงเป็นปืนลั่นไวที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับผมแป๊บหนึ่งขอจู้ก่อนกระสุนปืนหมด ต้องแบบพยายามหาที่หลบนะผมแบบเรายิงแล้วถ้าเขาไม่ตายเราต้องพยายามจุกนะครับผมปืนกระบอกนี้ก็จบเกมที่ร้อยนะครับผมก็150ต่อ83นะครับผม
Contact with enemy. Target's in sight.
เพื่อปิดฉาก
Enemy contact.
ฟืบ เม็ดเดียว เห็นไหมโดนเม็ดเดียวพอ เฮ้ยอย่างตึงอะครับตึงกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไปดูสกอร์แล้วก็คิวผมกันดีกว่า ผมก็แต้มมาทั้งหมด 8,938 นะครับผมตึงเฉยโดเผามีดไปโชว์หนึ่งนี่ฝับฝับ โคตรเท่ครับไปผมก็ได้ kill ไปทั้งหมด56 kill นะครับผมตึงเกิน ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับก็สำหรับผมนะปืน AS VAL เนี่ยระยะใกล้ถือว่าดีมากเลยนะครับผมเวลาแบบโดนชาร์จอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกลัวโดนปืนชาร์จเลยทุกคนเพราะปืนเรามีอัตราลั่นที่ไวและ damage ค่อนข้างสูงนะผมไม่แตกต่างจากปืน AR ทั่วไปเลยแต่ว่าเรื่องยิงไกลเนี่ยทุกคนมันค่อนข้างด้อยถ้าเราจะวัดกับพวกปืน AR ปกติอย่างเช่น117ปืน LK24 ปืน CR56 อย่างเนี้ยทุกคนมันยิงวัดค่อนข้างยากผมอย่างที่ดูไปในคลิปก็คือปืนมันค่อนข้างสั่นนะผมแต่เรื่องระยะใกล้นี่คือกินขาปืน AR เลยทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย เฟล